แหมเราก็คุยทุกเรื่องแหละคุย การเมืองคุยดาราคุยหมดทุกอย่างแหละ อ่า here we fucking go แต่ก็คุมแฟบ พยายามจะขุดแผลมันให้ได้อยู่นะพยายามยิงทะลุไปอยู่ มาแล้ว standing by hit ว้าแม่ง accuracy กูมาละ มือปืนครับขวามีกับดักครับ ขยับมันได้ แต่จะหลุดวงนะ โทษโทษผมซ้ำเอง เร็วกว่าเดิม เร็วกว่าเดิม let's go พอคุณบีกพอหยุดดิหยุดหยุดโทษตัวเองหยุดโทษตัวเอง <laughs> หยุดโทษตัวเอง ใครก็ได้ปลอบใจหมดนี่ทีหยุดโทษตัวเอง อย่า อย่าโทษตัวเองไปมากกว่านี้ perfect มากแล้ว อย่า <laughs> ห้าทุ่มแล้ว เลิกเลิกเลิก อ่าฝ่ากำแพงห้าศูนย์ได้นี่สุดยอดแล้วนะ มา ไหนดู ranking สิ ranking ที่มีแต่คนโกง เจ็ดเจ็ดหนึ่ง holy shit กูแทบไม่ขึ้นเลยบ้าไปแล้ว